สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะ ครูหยุดจะมาสอนเด็กๆทำโมบาย นี้นะคะ เป็นการฝึกประสาทสัมผัส ระหว่างสายตากับมือของเรานะคะอุปกรณ์ก็จะมีครูหยุดจะมีเชือก สำหรับร้อยแล้วก็มีหลอดกาแฟ มีดอกไม้กระดาษ หลากหลายสีนะคะ และพร้อมแล้วนะคะแล้วก็จะ ใช้เชือก สอดเข้าไปในหลอดกาแฟนี้ ดึงสลับกับดอกไม้ นะคะ สลับกัน เปลี่ยนสีดอกสลับสีดอกไม้ด้วยนะคะ เอาไป เชือกสอดเข้าไปในหลอดกาแฟแล้วก็ดึง แล้วก็ปล่อย ก็สลับกับดอกไม้ตรงนี้นะคะ สี ไม้ เสร็จแล้วเราก็จะได้โมบาย สวยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวให้เด็กๆไปฝึกร้อยตามครูหยุดเลยนะคะแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาในไลน์ให้ครูหยุดดูด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ครูหยุดลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ